เอาเต้นสมัยไม่วัยรุ่นเต้นแบบจริง
ผู้ได้เต้นก็สิติงมันตัวเนาะ
บ่แบบสตริงไหม
ห่วยจะมาเว้าสันแท้แบบติงมานี่ไหม สตริงจะนะเว้ย
แม่นบ่
เออสันคืออยู่สัน
เอาเคยเห็นอยู่บ่
หวยก็จะออกเขาโทรทัศน์พุ่น
มันเป็นจังได
คนหลายหลายเรียกเข้าไปในจอโทรทัศน์คือเกิดกับหัวหมอนในดง
เบิ่งสตริง
หยาบหยาบอยู่นักห้องนักแสดงเพื่อแต่งตัวสมัยคือยังเนี่ย
สบายจังได
นุ่งเสียกล้ามไหม
เออวัยรุ่น
ถอดไม่ปั๊บอ้าวกรีดกันเลยพวกเรา <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่หนิงบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
โอ้ยโอ้ย
ว่ามันสีเลี้ยงเขาเจ้าเว้ย
ว่าแบบกันเองคอยพี่น้องอยู่ได้ยุ่ยกินเต็มนักแสดงบ่ได้กินพ่อค่ำก็อยู่ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องซื้อโลกซื้อใจตัว
ความหวังดี
อืม
พี่หนิงเดไม่ลงไปเห็นหยังสั
พี่น้องบนห้องนั้นมันจะมวน
เอ้าเสียเงินยังได้ห้องซอยพี่หนิงอยู่บ่
พี่หนิงก็ต้องการอารมณ์รวมการแสดงคือกัน
โอ้ยนึกว่าเสียเงินได้ฟังพี่หนิงอย่างเดียว
วายมาเบิ่งดนตรีก็ที่มานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นแต่คนเป็นโรคตับล่อมือตายตลอด
อืม
ตาเรามองจังตาตาเราคอยตานมองมองกันอยู่นานเธอแต่ลังตาตาดูเธอจะงามนักวันไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
โอ้ยเอาเอาเกือบออกโลดบ่
หูมาแล้วหูมาแล้ว
หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
มันเป็นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
ซักจะได้ผู้นึงเต้นน่ะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนบ่กันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงน่ะเนี่ย
ตกใจเว้ย
นี่แหละครูแข้งไม่เคยแจ็คสันน่ะ
คือวางสั่น
โดดขึ้นตั้งตั้งตีละกาเสียวจักรอบเสียวที่ลงหอนดินนั่น
อ๋อ
ไม่เคยมาถือชิงไข่พิษอากาศเจอหนิงนี่ตัว
ที่
ย่ามพ่อสิตั้งใจเต้นมาหามไว้
เออหามไว้
ย่ามพ่อเลิกล่มสั่ง
สั่งเลย
มันมามาร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่
เออ
ขั้นแมนกับแมนมาสั่งย่ามเขาปิดร้านไว้
โอ้เต้นก็เต้นแห้งโพดเบิ่งผมเพิ่นพุ่นน่ะ
เสียอารมณ์
พี่หนิงผมตกพี่หนิง
บ่มักนิสัยซุ่ม
ผมเจ้าตกไอ้ผมเจ้าตก
เอาก้มหาละบาดนี่เอาแม่นก้มหาหยังเนาะบาดนี่เอาเกียร์พร้อมไว้บาดนี่เอา
เจ้าเคียร์หาหยังไง
เอาจ้อยว่าผมข่อยตกว่า
เอา
ภาคเหยียบยางไม่
เออ
มันบ่แม่นตกลงพื้น
แล้วล่ะ
ตกแต่แสะอยู่รอตานั่นน่ะ
ส่งผมตกเข้ามาสันได้เย็นนี่
วันนี้ว่ะ
เออ
โอ้ยสายลูกลั่งเอ้ย
มันหยังอะสายลาดยาง
มันบ่แม่นส่งผมตก
มันหยังสนะ
ติ๊ก
คือไว้ห่วยเฮาผู้บ่าวเมืองไทยจีบสาวเวียงจันทน์ซะเพียงสัน
จีบซะ
ถามเขาเบิ่งนอกเออถามซอยกันถามซอยกัน น้ำโขง ไหลลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตกัน อายมาเว้าฮักสาวเวียงจันทน์จนความสัมพันธ์ฮักกันดูดดื่มอายยังบ่ลืมเวียงจันทน์เวียงใจ ตุ้มอายแน่สาวเวียงจันทน์เอ้ยตุ้มอายแน่สาวเวียงจันทน์เอ้ยกันเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ้ยคนงามอายนี่เอ้ย
น้ำโขง ไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขันอายบ่เว้าฮักสาวเวียงจันทน์อายเอ่ยจำนั้นฮักมันจริงจังน้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญสักกะน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย
โอ้หนอสาวเล่าเวียงเอ่ยอายบ่เคยฮักสาวบ้านใดถึงอายสิอยู่ถิ่นแคว้นแดนไกลอายเป็นคนไทยหัวใจฮักจริงน้องอย่าประวิงยานอายหลอกลวง อายแน่สาวเวียงจันเอ่ยตุ้มอายแน่สาวเวียงจันเอ่ยกันเวียงจันบ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอายนี่เอ่ย
ยานลง คำชายจะหลอกลวงให้สาวลาวอกตรอมดอกไม้บ้านป่าอายคว้ามาดอมเมื่อสิ้นกลิ่นหอมจะพานึกนายกลัวพ่อนุ่มไทยหักน้องบ่จริง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญสักกะน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย
น้ำโขง ลงเรือหันมองท่าเดือทุกเมื่อใจหายต้องจำพลากจากน้องเพียงกายอายสุดอะไรหัวใจไว้วันโปรดจงคอยวันอายกลับเวียงทอง ตุ้มอายแน่สาวเวียงจะเลยตุ้มอายแน่สาวเวียงจะเลยกันเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ้ยคนงามอายนี่เอ้ย
น้ำโขง งไหลเอื่อยเลยลงไปเรื่อยบอกกลับคืนหวนเพราะยังนึกหวั่นใจอ้ายเรรวนพอดอกลำดวนจะหวนขึ้นมาอยากไหลลับลาเหมือนลำน้ำโขง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความงามบ่สำคัญจากก็น้อยคนสวยเรานี่อายคนงามเรานี่อาย
คือฮอดน้องในบ้านอยู่เวียงจันทน์แม่น้ำโขงมากันเห็นกันปีละเทือคิดถึงน้องเด้คิดถึงเจ้าเด้
โอ้ยเห็นแล้วก็เงึด
เงืดหยังจอย
เงึดคนฟ้อนถอยหลังเป็น
เอาเขาบ่ได้ฟ้อนเด้
บ่เป็นเจ้า
ไผ
เท่านี้น้อง
อันนี้น้องฟ้อนถอยหลังบ่
ห่วยบ่นะ
คือหัดเฮ็ดเป็นไว้แท้
บ่ได้หัดได้ล่ะเหตุการณ์มันบังคับแล้ว
ครับจังได๋
เพื่อความปลอดภัยในตัวเจ้าของบ่ถอยก็บ่ได้ผู้พ้องห่วงลูกคือกันกับปลาโดห่วงลูกนี่
เอาปลาโดนี่ห่วงลูกบ่
เออสมพอลักษณะเราคือปลาโดนติ
เป็นจังได๋
หัวสวยปุรุษอยู่
อ๋อคือปลาโด
เอาเบิ่งทั้งข้างมันคือปลาปึ้งแต่
หวยปลาปึงตั้งแต่หูดำ
สังเกตแต่หูติ
อืม
อุ้ยอวยหนามาแห้งคือปลาสวายไปนี่
แน่พันเดียวกัน
เฮ้ยปัญญางไปแห้งคือแมวน้ำ
หวยพันห่วงลูกอีก <laughs> อันเป็นจังไดผู้ว่าเมืองไทยสี่หาคนนี่
ก็ไข้อยู่ค่ะ
<laughs> แล้วว่าข่อยไข่อยู่
เย่ เตะโกโก้เจ้าของไว้ด้วย
ข่อยถามเราเว้ย
ถามก็หมายถึงสี่ห้าคนมันเฉพาะเจ้าจงเจ้าของผู้เดียวอย่าใจแคบไหลเพื่อมูเพื่อพวกน้ำแน่
เขาปั่นกันอยู่บ่แนวนี่
เขาเป็นสาวเป็นนางผู้ใดเห็นก็จะว่าอยากถามตัวนั้นสิหวงหาที่แตกยัง
เอา
แบ่งเวลากันเขาไปถามเพียงผู้หญิงผู้เดียวคือกันกับป่าอยู่น้ำป่าเพื่อนป่าตู
คือวางซะ เออ
ขั้นแห่ผู้ใดมันผู้นั้นเอาไปผู้มันก็ถือเป็นพี่เป็นน้องร่วมบ้านกันบ่ดีหรือ
เออยุติธรรมดีเนาะเออไม่ยิ่งไม่ผู้เดียวถือซะว่าปลาอยู่น้ำปลาโตปลาโต
ป่าเพื่อนป่าตู
บ่
มันมาเป็นป่าตูป่าตู
เอา
สู้ต่ำต้นไม้ไปติเปเอเลดปนังการ์ตูนนี่ล่ะ
<laughs> ข้าคอยไปถามก่อนเด้อ
เออ
หากคอยตกลงก็ได้คอยไปเลยเด้
บ่ไปก็นั่งเลี้ยงยุ่งอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เป็นจังไดพี่นบ
เฒ่าโพดค่ะ
<laughs> แต่จะกายเด้อเจ้ามานาจืดหนี
หนีไปใส่
เขาอู้ปลาผุ
รอดอกพร้อมเนาะ
ไปรอหาสิแตกไฟต่ำมันแล้วรถน่ะนะ
สร้างบ้านสร้างเฮือนให้เราอยู่หมองสิได้บุญเป็นจ้อย
แมน
มามีเงิน
มีความคิดความอ่านในเปียงคันบ่มีเงินข่อยสิเป็นผู้ลงทุนดอก
เออ
แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ได้เสียหายเจ้า
เอาใหญ่ท่านแล้ว
เอาเอาใหญ่เป็นสร้างบ่
หัวหน้ารับเหมาก่อสร้างต้น
ตี
บ่สังเกตปากเราหรือนั่น
ปากเป็นยังไง
ผสมปูนต้องมาสิได้ใส่หม้อย่างที่จะปากต้น
เฮ็ด เฮ็ดตั้งไหน
อมไข่อมไข่เอารถต้อง
บ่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 ขอบ่เอาบ้านปูนออกอีตนปากเราเอาบ้านไม้ซะ
ไม่ก็เฮ็ดเป็น
ไม้สักทรงไทย
ได้มัด
บัวขวมบัวไงเสาสิบสองต้น
ได้มัด เสาต้นเดียวทั้งถนัด
สาวตัวเดียวโอ้ยเท่าตาตีบ
สอง
มันสารพระพุ่มเนี่ยนะ
ก็บ่เลี้ยงสันพระพุ่มตัวละบ่เดี๋ยวนี้
เอาว่าอะไรพี่
ดีตัวบ่ก็ปิปิตีใส่ไม้หน้าสามซักไว้หั่นนั่น
บ้าอันนั้นพี่จะแหกตัว
พี่จะหน้าพี่หนิงเด้อ บ่มักนิสัยเท่านี้อีกแล้วกู
แม่หยังแม่หยังกูเฮ็ดหยังบ่มักนิสัยกู
มาหัวขวนกันวะนี่แม่
หัวอยู่ไส
อยู่นี่
มึงได้ยินบ่
มืองุมปาก แล้วก็สั่นเยาะเย้ยกันต้น
บ่ได้ยินจะเว้าที่
เป็นผู้ชายบ่สปอร์ตหัวหาสิแตกยังปนาว่าหัวซื่อๆตัวกระเป๋าหัวสง่าผ้าเผยไปได้กันตัวกันยันเห็นเห็นปากคู่กุ้มหัวใจขาดข้าก้นคู่เพียง พี่จะหน้าพี่หนิงดู
ตาตีบโพดค่ะ
ไป เอาพักตะกงดีตาขึ้นซะ เนาะ
สมน้ำหน้าเนี่ยจะไปว่าพ่อเขาหลาย
แม่นโอ้ยจะทำท่าบ่ฮู้หลายบ้านเจ้านั่นบ่พัฒนาถนนก็บ่ลาดยาง
ไปมาหาสู้กันได้อยู่เด้ล่ะ
ไปก็เป็นอย่างๆซั่นล่ะมีแต่ขี้ตมถนนบ้านเพิ่น
มีกี่ตมก็ผู้ใดติดตมนะอยู่จักเดียวไหม
มาเบิ่งตัวอย่างเอาเมืองไทยเด้อ
ไม่ยัง
โอ้ยถนนนี่ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นจักขึ้นจักลง
เฮ็ดยังไรแท้
ทางด่วน
บ้านเฮาเอิ้นทางฟ้าว
เออแม่น
ฟ้าวไปฟ้าวมาอันติ
เออ
อืม
สิฟ้าวยังก็ดอกก็เดียวแท้
ฟ้าว ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกขึ้นทางด่วนไปมันก็ฮอดไวบ่ติดไฟแดง
บ่มีไฟแดง
เออ
บ่ข่อยมามันคือบ่ฟ้าวให้ซั่น
เสียเงินบ่ล่ะ
บ่เสียเงินสมัยสิขึ้นทางเส้นนั้น
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วรถก็บ่แล่น
เป็นหยัง
มืดอื้อคือจะว่ารถผู้ใดตัวรถผู้ใดต่อก้นกันอยู่ทึงหัน
อืม
เลยบ่ไปบ่มาเด้นี่
รถติด
ติดแล้ว
ติดอยู่ไส
ติดอยู่หม่องทางฟ้าวทางด่วนหม่องจะว่านี่
เฮ้ยติดก็ติดแบบฟ้าวๆเดือนๆนี่ล่ะ
แย่จึงสั่งก็มาอ้างเขา จะไปสั่งหาสิแตกยังฟ้าวมาติดเพิ่นนี่แหม
ใครกูบ้านเจ้าก็แล้วกันนะ
ใครยัง
ตะลิงโขงเฮาสิพังเหรอ
หัวเจ้ามันสิพังเฮาก็โจมเฮือนเฮาออกกันตัว
โจมท่านบ่เอา
เพียงสิบ่ทันเฮือนบ่หลังใหญ่ๆก็เถียงหน้าน้อยเดียวนึง
โอ้ยน้ำมันท่วมวึบขึ้นข้าวเดียวเด้
ท่วมเฮาก็ลอยขึ้นตัว
เอาเด็กน้อยลอยน้ำเป็นบ่
เด็กน้อยลอยบ่เป็นของมันโฟมใส่ขี้เทแลเดี๋ยวก็ฟูขึ้นน้ำน้ำลงมันก็ลงน้ำน้ำตัว
โอ้ยมันสิไหลหนีที่
เสือกลามไว้คือวาวนี่ที่เกิดเป็นคนยะตะปึกเลยที่
โอ้ยอยู่ยากอยู่แค้นเป็นจักไปอยู่หยัง
ไม่พูดได้ว่ายากว่าแค้น
บ่มาเบิ่งตัวอย่างของเมืองไทย
แม่ง
ตึกเลยจะเสียวสูงส่ำใด
เฮ็ดหยังสูงแท้
ศูนย์การค้า
ค้าขายนี่
เออ
ขายอยู่แต่ล่างก็สิปานใด
บ่มีฟีลลิ่งขึ้นลิฟต์แก้วไปก็มองวิวไปนำโอ้ยสบาย
มักแต่ดอกสูงๆนั่นยามมันงอยลมมาละเอิ้นหาแต่หลวงปู่คูณซอยหลานแหน่ซอยหลานแหน่ ปานว่าหลวงปู่คูณสิมีเวลามาอยู่ตึกโลด หลวงปู่เพิ่นละนั่งอยู่วัดบ้านไร่ด้านคุณทศปุ่นนั่งย่องย่อซ้ำ
เออ
เที่ยวจะมุมมือมุมเว้นปวดแข้งปวดขาพ่อลมพ่อตาย
นั่น
รบกวนแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่น
รบกวนหยัง
สิสูบยาก็บ่ได้สูบยาได้ค่อยแต่แต่ญาติกินยาแล้วเลยเลย ข้ามาฮอดปีใหม่คือกันบาทน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้น้ำมนต์ เฮ็ดบาทซ้ำกันเขาองค์ก็ซ้อๆนี่อยู่หน้าศาลากลางโคราชนั่นแหละ
โอ้ยมันสิขึ้นเฮ็ดน้ำมนต์ได้เฮ็ด
ยู่เราขึ้นจังซี่แม่เกิดข้าพาดหลุดลงมาให้จะได้ผู้เฒ่า
เออแม่นล่ะเนาะ
โอ้ยจะสิเว้าหลาย ลูกศิษย์เพิ่นหลายทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นแสนเป็นล้านไปเฮ็ดน้ำมนต์บาทน้อยน้อยๆศิษย์สามเทื่อก็เหมือนระบบขันไต่เทียนเฮ็ดใหม่บ่
โอ้ยกระเทือนแล้วกับเพียงไว้เรานั่งเฮือจะไต่เทียนลงไฟน้ำล้นโลดซั่น
เขาไหวหาบารมีหลวงปู่เพิ่นมากลุ่มมาหุ่มมาซอยมาเหลือ
โอ้ยหลวงปู่เพิ่นก็เข้าข้างแต่คนเฮ็ดถือ
ถือกบ่นี่ละ
ถือตึกเจ้าสมาสีลม
มันงวยเว้ย
เฮ้ยน่าสร้างเขียนแผ่นเขียนแบบเขาเฮ็ดถือเบิดเจ้าของบ่เฮ็ดน้ำแบบน้ำแผ่นเขา
เป็นหยัง
เขาบอกว่าเล็กแปดหุนเด้อพาเอาเล็กสี่หุนใส่ไหม
ต่างเว้ย
พร้อมเพียงเฮ็ดนากันบักก็กินปูนกินหินกินได้กินเหล็กมาสร้างย่อยใช่ล่ะ
กินเก่งนี่ล่ะ
เอ้ย
ซาบ้านเจ้ายังกินยังก็บ่เป็นกินเป็นแต่ผักตำนินเกี่ยวอยู่ขั้นหัวหั่น
แล้วเคยได้ยินข่าวว่าผักตำนินลมทับบ่ได้ตายเที่ยวบ่นี่
เฮ้ยกินบ่เก่งเหมือนเบิ่งบ้านข่อยที่ต้นบักพริกงวยตึมงวยตึมโลด
นั่นตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ยเว้าหลายก็ปลูกเซ่อๆอยู่ดอก
ปลูกอยู่ผู้ปลูกผู้ยาน้องกุนลุกไปน้ำก็มี ยำไปน้ำก็มี
เห็นมาซ่อมเนาะ
บ่หาได้ซ่อมยากหรอกหูเบิดแล้วนี่ใส่นั่น
อืม
แต่งานให้ดีก็ยังรักเกือพระไหม
เอา
มาว่าเป็นตาบาปแท้
ลักไปลักมาถือเกือพ่อเจ้าของทำได้เลย
คือวางสั่น
ผู้พ่อไปไหว้พระรับศีลน้ำมูนี่แล้ว
เออ
พอเสร็จพิธีแล้วลงมาหาเกือบเจ้าของกับพ่
เออ
เออ
อย่างตีนเป้าจนหอดเฮือน
โอ
เออ
พอเดี๋ยวลูกชายเพิ่นถือไว้ทาแล้ว
้ เออ
พ่อเขาได้เกือบคู่ไม่ไม่เจ้าแล้วนะพอผู้พ่อเลยเห็นบักปอบมึงเอ้ยเกือบกูต้นได้ด้ามเสียมไล่ขาลูกมัดขึ้นจนไม่ได้นอนเฮือนนี่ ไปเบิ่งฟังบุญบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่า
อ่า
อยากกินหยังว่าซั่นจัง
คุยหลาย
มันว่ามันคุยแล้ว
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้านั่น
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บเอาหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้เอาเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือเอาเห็ดหูหนู
ขั้นเฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดเฮ็ดหูสร้างนั่น
ไว้
อ้าวแม่นเลยเว้ยบาดเนี่ย
โอ้คือสีดอกง่ายครับแถววะ
เออ
เฮ้ยบ่มีดอกเห็ดหูช้างอย่าเว้าหลาย
เห็นหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มีอยู่บ่เห็ดหูช้างบ่มี
เฮ็ดเอา
ว่าเศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เฮ็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นจัง
เห็ดเห็ดบ่ห่มหรือว่าสันปานอื่นผนวมบ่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 
สร้างว่า เมียเสียสุขภาพจิตตอนหลงผิดก็จังคิดได้มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย อดเด้อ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 ใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาดอดเด้อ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 ใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาด อึบอึบ มีเมียเด็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเด็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเด็กน้อยมันบ่ค่อยดี
มีเมียน้อยข่อยแหงมัก
โอ้
ก็ค่อยเว้าสู่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
คันเฮาสิป๋าว่าสันกะย่านพ่อย่านแม่เขาว่าเลี้ยงลูกเขาเจ้าบ่กุมบ่หุม
แม่นอยู่
คันสิขาสิตีปฏิวาสันว่าตี
เออ
คันเลี้ยงบ่กุมบ่หุมเพียงเว้าลูกข่อยส่งขึ้นมาคือขาคือตีแท้
เออ
ปฏิว่า
สันตัว
จำเป็นจะต้องหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้ปากบ่ไปไอบ่ดังจังแม่นคือความเว้ามันสู่เมียผู้เฒ่าบ่ได้
อืม อ๋อ
ก็ยังว่า
เดี๋ยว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 ขอยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ต
เออ
โอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองมึงที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่มึงที่มึงที่
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยว
คือใคร
นิ่งน้องค่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ
อ่า
เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายต้องเอาหลายคนอยู่
อ้าวคันคันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง
อืม
อ่าเฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะ
อืมอืมอืม
ให้คนนี้ หุงข้าวเออคนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริกอ่าคนนี้ต้มยำคนนี้ซักเสื้อ
อืม อืม
อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความเคยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเลย
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือคือ
ถามไผเบิ่งก็เสือเอาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนั่นก็เมียเฮาเอออัน
มันมันมันแมนบ่ล่ะเอาซอยกู
เอาบ่แม่นจังไดคืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูด
เออ
เออ
เฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เอออันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าสันน่ะ
เฮียนได้
เออ
เป็นร้อย
เออ
ปาด
แถวนั้นแม่นเฮือนเมียเฮาหมด
หมู่บ้านจัดสรรห้องเหมาคนเดียวเลย
เท่านั้นแล้ว
เมาแล้ว
ไม่คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
บ่
คืนป้ายหน้าบ้านเลย
เออ
หมู่บ้านเมียน้อย
เออ
แต่คุณแน่ขนาดวะ
โอ้กอดไว้กอดไว้หัวใจไว้ก่อนเนี่ยนะ
โอ้ยหัวใจข่อยจะไหวก่อน
ใจเราพี่
อยากมีเงินหลายๆร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลังสิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคันเติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยคนขับปกลชนกันตาลอย
โอ้แบบนี้ต้องฟ้าไปเฮ็ดประกันเด้อเวลารถชนกันถ้าประกันเขารับผิดชอบ
อ่อนซ่อนนะมีเมียอยู่ที่ขับรถว่าเป็นแล่นขึ้นไปขับบ่ได้แมว ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเอง
ลูกเมียที่กันก็บ่ห้ามแน่ล่ะพี่
บอกกล้าเขาไปยงดอกเคยถือด้ำเสียมีเสียแหล่ๆก้นกี่ทั้งเที่ยวนึงแล้ว อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋งสองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
ปกครองเมียจะไหนผีมันคือแน่นอนแท้
แบ่งเรียกเขาเรียกเขาทำ
ว่า
สิบคนหนึ่งเขาเป่าไฟ
เออ
สิบคนหนึ่งถูบ้านซักผ้า
แมน
ยามกินยามนอนเด้อบัด
ย่ามกินตันละข้างแป้งกินอิ่มแล้วแตกหนีไผนี้มัน
ห่วย
ย่ามนอนเลี้ยงแถวจังเสียบบักพริก
เออ
อยากให้พวกเจ้าไปเห็นย่ำลงอาบน้ำลงอาบพร้อมกันจังเป็ดนี่
กู
แต่ปนักเหลือไว้สามคนผู้เหลือนั่น
เหลือไว้ให้หยัง
ไว้แต่พญาบาลตัว
รวมทั้งแม่ไอ้ฉัดน้ำบ่
วายนี่ไรตัวตีเก้งเลยเนี่ย <laughs> ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเองเอาเอาเอาเข้าไปเอา
อาบน้ำสายเดียวกันสิบ่คุณบ่
เอากับคนลงอาบพร้อมกันจะคืนก็คืนพร้อมกันคืนไม่ได้สั้นขนจังเป็ดอยู่เดียวเลย อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋ง สองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
อุกนำเด้มีเมียหลายคนเลย
เอาสิมาอุกยังน้ำข่อยข่อยบ่ท่านได้เอาเพียงแต่จะข่อยคิดซื้อๆ
ว่ามันอีหลีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างอีกเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นกระเป๋ารถเมล์นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
คอยยืน บ่ คอยยืนคิดอยู่หนึ่งหัน
นี่ยังมาขึ้นซ่าแสะ
บ่ได้วะ
มีอย่างอีก
คิดผิดล่ะ
พิษมองไหนครูบา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาก็เกิดบ่พอใจเฮา
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตลุ่มสกรรมเฮาแบนแต่แต่หรือข่อยว่านี่
เออ แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านยังแต่เพิงทั้งเส้นแสนตูบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาอย่างเลยเห็นบ่
โอ้ยเท่าตาตีเบ้ยกะล่าเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้ไม่ยังสั่น
เพิง
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันเดี๋ยวเป่าข้วนของยาซื้อๆมันก็หดตัวแม่นบ่เป่าดอก
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุสิบสองปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่กว่าก็ขึ้นอยากได้น้องก็บ่ก็กระดังไฟสุม
เออ
เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เฮิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เหวย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัตว์
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เหวย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตยังไม่มีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนไหนพุ่นว่ายังไง
มือหลังมาไม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ย
เออ
ตาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
เออ
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละร้อยสองร้อยพุ่น
เออ
ห้างนึงได้เป็นยี่สิบขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่าพี่อ่ะ
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นบ่ซั่น
ไปสิบ่ได้เป็นร้อยขวดผู้หรือพ่อโอ้ยตั้งใจมากกับมูสามคน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึ่งอยู่มุมนั่นผู้หนึ่งอยู่มุมนี่ผู้หนึ่งอยู่มุมนี่ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรก
อ่า
เออ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บห้างเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาเขาก็แลนเขาในพายาง
อ่า
เออ
เสียงมันตอดพายางส
ว้า
วดสวด
มันตัดว่าเขาหรอ
พอวีตากละเอียดว่าซ้ำกันกับฝนตก้ใส่พายาง
โอ
นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิ่ง
เอ๊ะ
อืม
หมูคนมาอีกสองคน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะ
เออ
เอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮาฮักกัน
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างฮักหมูฮักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบ่เข้า
ฮะ
มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนั่น
โอ้
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
ว่าสิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
ท่อมูหั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้ดึกกว่านี่
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้วล่ะ
เออ
ย่องเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยเลยล่ะ
แม่นบ่น้อเจ้านี่
โว้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ข่อยไม่ทางแถวนึงแล้วมันยังติ่งตีนนึงได้สิโยดลงเลยนั่น
เออ
บุ๊บเสียขาดวึ่มลง
หมดเลย
บุย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยพอกับมัมที่เขาพายางหากินใส่ไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เออ เอา
ข่อยละเล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของเจ้าของบ่ได้เข้าบาดยาง
เป็นไงน้องฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมท่อนตัว
ห่วย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยคือเบื้องเตียวเหลือแต่แต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสัน
เออ
แม่มันจักแม่จะว่าน่ะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียวเอา
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหาบ
มันคือว่าจังสัน
เลนตั้งแต่สามโมงแรงจนหอดห้าโมงแรงเอา
ป้า
เลนหันคันเลนสามมันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นเลนหมดสุดหันเจ้าของ
ด โคกบ่กว้างมั้ง
บ้าบ่กวงจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อหอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยหอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกผู้ละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้วนล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่น
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้เขากับมนเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
เอ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเลิกเผิงมาเถอะ สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยแล้วว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมูว่าเจ้าของแลนรอดนะ
เออ เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เออหาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีกว่านี่
เออ
พอเหลียววงห้วยเผิงซุ่มเก่าแล้วตัวเขากระโดดหินแลนอีกเท่าไหร่มันไปบัด
ปลาหาบอีก
ปลาหาบอีกบาดทีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางที่เอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวักลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
ทันทีล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยอยู่เสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเสยไม่แห้งเสยน่ะตักเดียวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ เอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
เออมันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวน
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันก็บ่จักข่อยก็บ่จริงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงข่อยนี่
เออ เออ
ท่านโดนตะโปมันที่ล่ะ
เออ
แมวหัวหนามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย
เออ
มันมาเห็นข่อยมันติดตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งๆหลุมลงมาบาดจ้ะ
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะคะนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำกันแล่นมาเดี๋ยวกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยเพนเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
เออมันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้ามันมีความขืดเด้ย
ไง
นี่ยัง
กะลาเผิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
ว่า
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวคิดใส่ปัญญา แลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยุ่งมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
เออจังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ อ่านี่ว่าเป็นแต่สร้างไอ้ลีเลยคน
มันก็แมนตัวเรา
แมนจังไดเอามันที่บอกฟังเดี๋ยวသူจะเฝ้าบิน จับค้อนอยู่หันละให้กูไปซื้อมุ้งมาตะกอนกูตีกลางมุ้งตะกอนสุจังบินไล่กูเหลือ
เออ
ให้จังพากันไปห้าม